ข้อ 6 ต่อ ข้อ 6 เขาบอก เขาให้ ข้อกขอคอมาแล้วให้เราเช็คว่ามันถูกหรือผิดเนาะ เราก็ไล่ดูไปทีละข้อ เราหยิบข้อกอมาดูก่อน ข้อกอไก่เขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงลบแล้ว square root อันนี้เป็น a กำลังสองนะตก square root a กำลังสองเนี่ยเท่ากับ a ดูว่าจริงไหม เราลองมาดูตัวนี้ก่อน ถ้าเราบอกว่า square root เนี่ยของสี่เหลี่ยมเท่ากับดาว อันนี้ยังไม่เกี่ยวกับข้อข้างบนนะ เราลองมาทบทวนดูก่อนว่าที่ครูเคยสอนเราว่า square root สี่เหลี่ยมเท่ากับดาวแบบเนี้ย <coughs> เกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัวสี่เหลี่ยมของเราเนี่ย เราโดนสอนมาแต่เด็กเลยว่าติดลบไม่ได้ ติดลบไม่ได้ เพราะมันจะหาค่าไม่ได้ในจำนวนจริง ถูกไหม และนอกจากสี่เหลี่ยมจะติดลบไม่ได้เนี่ย ยังมีอีกตัวที่ติดลบไม่ได้ด้วยก็คือดาวนี่แหละเนาะตัวดาวเนี่ยก็ติดลบไม่ได้ หมายความว่านอกรูทก็ติดลบไม่ได้ปลดเสร็จแล้วก็ติดลบไม่ได้ด้วย คำว่าติดลบไม่ได้เนี่ย ถ้าเขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์มันก็จะเป็น มากกว่าเท่ากับ0ถูกไหม คืออย่างแย่ที่สุดก็คือ0หรือเป็นบวกเท่านั้น สองค่านี้ <coughs> ห้ามติดลบเลย เสร็จแล้วเราก็กลับไปดู ของเรา ถ้าลองเทียบดูนะ ที่โจทย์ให้มาก็คือ square root a กำลังสองเท่ากับ a ตัวชนตัวเลย สี่เหลี่ยมของเราคืออะไร สี่เหลี่ยมของเราคือ a กำลังสอง และดาวของเราคืออะไร ดาวของเราก็คือ a นี่แหละ ดังนั้นคุณสมบัติเหล่านี้จะถูกถ่ายทอดขึ้นไปด้วย งั้นหมายความว่า a กำลังสองของเราเนี่ยติดลบไม่ได้ a กำลังสองของเราซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยจะติดลบไม่ได้ และตัวดาวจะติดลบไม่ได้ด้วย หมายความว่าตัวดาวของเราคืออะไร ตัวดาวของเราก็คือ a ตัวเนี้ยติดลบไม่ได้ด้วย นี่คือเทียบกันแบบตัวชนตัวเลยนะ ตัว a กำลังสองอ่ะไม่มีปัญหาอะไร เพราะใช่เรารู้ว่าอะไรก็ตามยกกำลังสองเนี่ยมันเป็นบวกเสมอ หรืออย่างแย่ที่สุดก็คือศูนย์ไม่ติดลบแน่นอน ตัวเนี้ยไม่มีปัญหาอะไร แต่ a สีฟ้าเนี่ยที่เป็น a เปล่าๆ ก็อยู่ในเงื่อนไขว่าติดลบไม่ได้ด้วย เพราะมันคือดาว ดาวที่อยู่นอกรูทก็ติดลบไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าอย่างสมมติว่าพี่จะถามว่ารูทอะไรสักอย่างเนี่ย เท่ากับ-2มีไหมไม่มีค่าอะไรก็ตามที่เราสามารถจับยัดลงในสี่เหลี่ยมแล้วได้คำตอบออกมาเป็น-2ได้ ไม่มี ใส่-4เข้าไปก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะเราตกลงกันแต่แรกแล้วว่าในรูทห้ามติดลบ ดังนั้นไม่มีค่าอะไรก็ตามที่มันใส่เข้าไปแล้วติดลบออกมา ฝั่งเนี้ยเลยเป็นศูนย์หรือบวกเท่านั้น อะไรที่ทำให้เป็นศูนย์ได้ก็คือศูนย์เป็นศูนย์ได้ เป็นบวกนี่ไม่มีปัญหาถูกไหมเราใส่4เข้าไปก็ออกมาเป็น2อันนี้ผ่าน ทีนี้กลับขึ้นไปดูมันเกิดปัญหาอะไรขึ้น เพราะว่าเรา a ของเราเนี่ยติดลบไม่ได้ แปลว่า a จะต้องเป็น0หรือบวกเท่านั้นแต่เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า a เป็นจำนวนจริงลบ เพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นจำนวนจริงลบได้ไหมมันเป็นจำนวนจริงลบไม่ได้แล้ว ตัวนี้ก็เลยไม่ถูกต้อง ถูกไหมเพราะฝั่งขวาต้องเป็น0หรือบวกเท่านั้นฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับรากที่2เนี่ยต้องเป็น0หรือบวกเท่านั้นหรือจริงๆแล้วคือรากที่เป็นเลขคู่เลยนะรากที่เป็นเลขคู่เลยนะจะต้องเป็น0หรือบวกเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ก็เลยผิดไป ต่อไปลองดูข้อขอไข่ ข้อขอไข่เขา บอกเรามาว่าถ้า a เป็นจำนวนจริง แล้วรากที่3ของลบ a ยกกำลัง3เท่ากับลบ a ถ้าจากข้อก่อนที่เคยบอก รากที่3ถ้ามันเป็นเครื่องหมายลบเนี่ยเราสามารถดึงลบออกมาได้เลยแต่ทีนี้ถ้าใครยังไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายลบไหม ลองนึกภาพว่าลบ a ยกกำลัง3เนี่ย ตัวเนี้ยมันประกอบไปด้วย2ส่วนก็คือ ค่าลบ กับตัว a ทั้งหมดตัวเนี้ยทั้งหมด2ตัวเนี้ยมันยกกำลัง3ด้วยกันอยู่ ถูกไหมมันเหมือนกับถ้าเราเขียนก็คือเป็นลบ1คูณกับ a ของเราแล้วทั้งหมดยกกำลัง3อยู่ ดังนั้นเราสามารถแจกตัวนี้เข้าไปข้างในได้ ชึบมันจะโดนทั้งคู่ ถูกไหม เลขชี้กำลังมันคูณกันอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถแจกเข้าไปได้โดนทั้งคู่ดังนั้นอีตัวหน้าเนี้ยก็จะโดนกำลัง3ตัวนี้ก็จะโดนกำลัง3ด้วย ลบ1ยกกำลัง3คือลบ1คูณกัน3ครั้งลบ1คูณกับลบ1คูณกับลบ1เนี่ยมันก็ได้ออกมาเป็นลบ1ตัวเดียวเลย และลบ1เอาไปคูณกับอะไรเนี่ยสมมติคูณกับ x แล้วกันสมมติคูณกับ a แล้วกัน a ใหญ่มันก็จะได้เป็นลบ a เลยถูกไหมเราสามารถเขียนย่อๆแบบนี้ได้เลยลบ1คูณกับสี่เหลี่ยมก็ได้ลบสี่เหลี่ยม ลบ1คูณสี่เหลี่ยมก็ได้ลบสี่เหลี่ยม ดังนั้นมันคือเครื่องหมายลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันคือลบ a กำลัง3แต่อย่าลืมว่าทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในรากที่3งั้นแปลว่าอะไรแปลว่าตัวเนี้ยติดลบละ เราก็ดึงเครื่องหมายลบของมันเนี่ยออกมา อยู่ข้างนอกได้เลยเนาะถ้าเป็นรากเลขคี่แล้วมันติดลบคือคำว่าติดลบคือมีเครื่องหมายลบนะมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราดึงเครื่องหมายลบออกมารอข้างนอกได้เลย ที่เป็นรากที่3 5 7 9มันเป็นเลขตัวนี้เป็นเลขคี่เราดึงลบออกมาได้เลย งั้นแปลว่าข้างในจะเหลือแค่ a กำลัง3 a กำลัง3เนี่ย แล้วก็เป็นรากที่3ด้วยเขียนใหม่ก็จะกลายเป็นยกกำลัง1ส่วน3ได้ตัวรากมันเราสามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลัง1ส่วน3ได้ เสร็จแล้ว ยกกำลังซ้อนยกกำลังเอาตัวเนี้ยคูณกันก็เอา3คูณกัน1ส่วน3ตัดกันถูกไหมแสดงว่าก้อนๆเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยคือเลข1นั่นแหละคือเลข1ตัวเดียวเลยเพราะฉะนั้นมันคือ a กำลัง1อย่าลืมเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้านี้ด้วยอ่ะก็ใส่เข้าไป ดังนั้นทั้งหมดเลยคือลบ a กำลังหนึ่งลบ a กำลังหนึ่งมันกำลังหนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้ถูกไหมอะไรที่มันกำลังหนึ่งมันก็ได้ตัวมันนั่นแหละดังนั้นตัวเนี้ย มันก็ได้เท่ากับลบ a จริงถูกต้องเพราะเราพิสูจน์แล้วมันได้เท่ากับลบ a จริงๆข้อนี้ก็เลยถูกต้องนะ <coughs> ต่อไปดูข้อคอควายต่อ ข้อคอควายเขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงบวกแล้ว รากที่4ที่เป็นจำนวนจริงของ a เนี่ยจะมี4ราก ถ้า a เป็นจำนวนจริงบวกรากที่4หมายความว่า ตัวเนี้ย จะมี4คำตอบ ง่ายที่สุดเลย เราลองสมมุติเลขดูเราลองสมมุติเลขสักตัวดู ที่มันถอดออกมาได้เช่น16รากที่4ของ16แปลว่าเรากำลังถามว่าอะไรเหรออะไรที่คูณกันทั้งหมด4ตัวเนี่ยแล้วได้16ลองนึกถึงจำนวนดูมันก็มีแค่2ตัวปะมันก็มีแค่2กับลบ2ที่คูณกัน4ตัว คูณ2คูณ2คูณ2ตัวเนี้ยได้16หรือถ้ามันเป็นลบ2นะถ้ามันเป็นลบ2ก็คูณกับลบ2เนี่ยคูณกัน4ครั้ง ลบเจอกัน4ตัวมันก็กลายเป็นบวกถูกไหมอีกลบเนี่ยเครื่องหมายลบเนี่ย ปะกัน4ตัว มันก็จะกลายเป็นบวก ส่วน2ก็คูณกัน4รอบมันก็ได้เป็น16เพราะฉะนั้น2ตัวเนี้ยได้ออกมาเป็น16แต่มันไม่มีเลขอื่นอีกแล้ว ที่คูณกันแล้วได้16เท่าที่เราจะนึกออกถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะรากที่มันเป็นเลขคู่นะจะมีแค่2คำตอบในจำนวนจริงเท่านั้น ตัวเนี้ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็น4มันอาจจะเป็น6เป็นรากที่8เป็นรากที่10ว่ากันไป ยังไงก็จะมีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงนะแค่2คำตอบ2รากคำตอบเท่านั้น นะ ย้ำว่าที่เป็นจำนวนจริงนะ แต่ถามว่ามันมีคำตอบอื่นไม่มีแต่มันเป็นเรื่องของเชิงซ้อนไปละเนาะเราก็ไม่พูดถึงพอเราพูดถึงจำนวนจริงดังนั้นถ้ารากมันเป็นเลขคู่นะรู้เลยว่ามี2รากเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเขาบอกว่ามี4ก็เลยผิดไปเนาะมันจะต้องมี2รากดังนั้นข้อนี้ก็เลยผิดตกรอบไปข้อสรุปก็คือมันมีแค่ข้อขอไข่ใช่ไหมที่เราบอกว่ามันถูกเพราะฉะนั้นก็เลยตอบข้อ2นั่นเอง